สายพานขาดนะครับ นี่ ว่าแล้วสตาร์ทไม่มีกำลังอัดเลย เดี๋ยวต้องรื้อ ฝาวาล์วดูก่อนว่ามีอะไรเสียหายไหม ที่แน่
ได้ช้อนจิ๋ว
ราวชุดบนน่ะ กระเดื่องวาล์วอาจจะมีเสียหายบ้างแต่แคมไม่รู้ว่าขาดหรือเปล่า เดี๋ยวลองรื้อดูก่อนเบื้องต้นมีสายพานละเส้นหนึ่ง
เล็กกว่านี้อีก
น่ะ นี่นะครับหลังจากรื้อออกมาแล้ว สรุป แคมไม่ขาดนะครับแต่ว่า กระเดื่องวาล์วพวกเนี้ย เนี่ย มันหักหมดเลย เห็นไหม หักหมดนะครับ เดี๋ยวก็ต้องทำการรื้อออกมาใหม่ ต้องรื้อทั้งสองราวเลยแล้วก็หัวฉีดนี่ก็ต้องเอาไปเอาไปเทสก่อน โอเคครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตขึ้นมาบนรถนะ
ไม่ไม่อยากให้ลง
ก็ นี่นะครับ
ทั้งทางที่เขาก็ลง
ชิ้นส่วนที่หักกล้องซูมมาหน่อย งั้นเลย นี่นะครับสายพานขาด ลูกค้าบอกว่า
มีพายกระซิบ
เปลี่ยนมาได้ สามเดือน นะครับก็ต้องรับสภาพ น่าจะหมดอยู่หลักหมื่นนะครับ เจ็ดหมื่นเท่าไหร่ยังไม่รู้ ต้องเช็คดูให้ละเอียดก่อน นะครับ เบื้องต้นนะมี
เมื่อคืนน่ะเหรอ
มีกระเดื่องวาล์ว ประมาณหกเจ็ดตัวละ
เมื่อคืนเขาก็มา
แล้วก็ หัวฉีดยังไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเพราะว่าออกง่ายอยู่แค่งัดๆก็ออกแล้วลูกค้าถือว่าดูแลรถดีในระดับหนึ่ง นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไว้ลงเรื่อยๆ สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกคนเจอกันอีกแล้วกับ บี ที ห้าสิบ นะครับผม สายพานแท้ลูกรอกแท้นะ ยางเบ้าหัวฉีดโอลิง แล้วก็ประเก็นรองแป้นหัวฉีดนะข้างใน เป็นของแท้ทั้งหมดเลยนะครับผมสายพานแท้นะครับ อ่ะ ผมจะอธิบายให้ฟัง เนี่ย จำไว้นะครับว่าทุกครั้งเลยนะอันนี้อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าทุกครั้งที่เปลี่ยนสายพานทัมมิ่งเนี่ยควรที่จะเปลี่ยนลูกรอกทั้งชุดนะครับ อ่าถ้า save เงินในกระเป๋า ก็ต้อง save ใจด้วยนะครับเพราะว่า พังแน่นอนผมบอกเลย นะครับ เปลี่ยนเถอะครับเชื่อผมแพงหน่อยแต่จบแล้วผมเบิกแท้ทั้งหมดนะผมบอกเลย เดี๋ยวไปสตาร์ทให้ดู อ่ะ เงียบปริ๊ดอันนี้ยังไม่ได้ปิดฝาครอบนะเพราะว่าผมจะดูการทำงานของมันก่อนว่าลูกลงลูกรอกอะไรเป็นอะไรไหม นะครับ อืม โดยรวมแล้วก็เสียงนิ่มดี เนาะ ประกอบไม่นานครับแต่ล้างอ่ะ ล้างเนียนครับ ผมล้างให้ทุกจุดเลย ผมล้างแม้กระทั่งน็อตอ่ะ เนี่ย ขาวอ่ะ จริง อ่ะ เนี่ยโดยรวม ครับปกติดี แค่นี้ก่อน